ฮัโหลสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเมื่อกี้เขาแรงกุ้งกัดเจ๊งนไม่มามาปลาปลาเนี่ยปลาปลาทูน่าปลาทูน่าสีในบ้านเป็นปลาไซมอนเด้พี่น้องก๋วยเตี๋ยวดาดจัชกาดทานพวกกินมาเมา้าบ <m ul ay> ่าแม่พี่น้องกินน้ำตาลแก้วชีพูดกินน้ำกันพี่น้องพักหอมกับบะหมี่กินไปสิอ่ะ โอลีเวส์แต่ละตะละะอดกุญกบมีใช่ไตอนนี้โบมีนิวยีร์พี่น้องกินไปสิละอุ้นหอนนิวยีย์โบแมนสิได้ไปเขาลาวเขาลาวอยู่เพื่อจะของเมื่อไปตั้งไต่หลวงโบแมนน้ำหนาวมันพักวันเดียวนี้ ay, เหตุงานอยู่เขาเกษตรจังเลยนะพักผ่อนเมื่อย ีินราคาแพงนะแพงบ้างชิน้ปนปลาดิ่งแพงแพงอ่ะมันไม่เป็นอยู่กินก็ไม่เป็นยูนเลยมลองมึงบด <laughs> ดูจังลยดูให้โซนั่งไงมันไห้ลอกมึงบดน,น,น,นี่มากินร้าน,น,นอาหารดังๆเขาไปลองมึงบด พาพ่อแม่ไปกิน <akl> ย ah ูโอให้โอร้านอาหารนะแต่พ่อแม่ยังบอท่านมีเวลาพ่อแม่ขอบบัดวะ ดูกระเอากุ้งเอาปูมาให้กินเอะลยอ่ะสบ,บายดีเลยมะฮน้องขอโทษพี่น้องสบ,บายดีน้ำลังพี่น้องส<น>บ,บายดีเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยพี่น้องมาวันชิมเหมือนเด็กชิมไปเลย <c oughs> <c oughs> มามาพี่น้องอยากแหงเนาะ Cô bà mang giữa mặt bên sạch, nữa mhm, mhm, ra mhm, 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 nó mhm, vừa hay, mhm, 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 Mình mhm, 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 วันนี้เขาหย่านปลาตัวตารูโลนไงแพงนะฮะญี่ปุ่นก็จะคล,ล้ายแพงขึ้อย่ังบางเต้หน่อยบางบ้างนี่นนนนนนสื่อหีิแม่เกรบชิบดอนไม่เดียวเป็น่องแพง เขากินดิบค่อยมาปิ่นก็กินดิบเ <ừ> ่าะปลาชะเดี์ขวดน้ำลูกสาวซื้อให้เลย ừ ừ พอแม่ไปน้องยืมเบาสุบพอแม่ไปนอนพังพังสี่สิบดอนมันเป็นคือขวดน่ะแต่ไม่ใช่เนั้น ความเย็นกุ้งซาซีสโม,มาปลาเนี่ยแพงยา้แม่ดองเชียมบึงปราทุนาเป็นยังลายเกียงอยู่เขาปบเบร็ตเตากัเนาะบ่จจีใช่กะถาบ่ให้อบเออ แำวก็ไมเนาะจี๊ชกันาอ๋อืนตุ๊บเบิดทิดกั้แม่ไปนอะว่มีชะนุ่มีตะผลกินชะกันมันเบิร้อแดดบนเิมซอกินชะกันมนเบิด สชได้เงินเปลี่ยนเกงมาใหมมาเี่ยเกงใหม่มาเี่ยนนึกไดขาดบะไระคือเกงม,ม,มาใหม่ก็ไม่เป็นร กุก้งกระชายได้หมดกุ้งกระชายถงหนึ่งชิเบ็ดก่อนสดเอาก็จะกิน,นปลากับระป๋อกับป๋อมักของกระเดยให้หมดม,มันจะคือกุ้ง มันมันหั่นเนี่ยพ่อแม่เป็น้องหั่นนะแต่บ้านก็ว่าอันดิบไม่บ้านบางหน้าบีบใส่มาจา้ะเขากินดิบเขากินบลเป็ดปก,กินดิบเหมือนเนี่ยมาเราเคยมากินดิบไปนาะเราเป็นหมอกแซ่บคือกันมันอมหอมแบบคอมสมุกเลยนะพ่อแม่พี่น้องแซ่บแต่บแบบก็น้อยเ่ราะว่ากันปาลาแต่ค่าแพงปลากุ้งบุกค่อยมักหรลบที่นี่กินเยอะยกะินบ่หลาย กินยังกัญญาวุธลายขนาน้อยประมาทก,กินได้เป็นภาพปยิยางกินได้เยอะเป็นเศนเป็นปอย่างเพิร์ว่าปุ่นบอสเดสันกินได้อย่างคบคลอ,ง,อ,ง,อง,งกันเสียไว้ขคงราาแพงกัญญาของอแบบแบบแต่เขาสมุกแล้วมันชุกแล้ว กินมันหอมกินไผ่ควันไผ่เข้าป่ะเขาอ่อยมากินแบบง่ายๆ่เมื่อกี้เนี่ยเป็นฉินเป็นปลากับบอหมากละมากกอะแก่โตมากกับถอยๆแล้วพ่อแม่เป็นน้องบกบกขึ้นยากเดนด้นกินทีนึงโอเอยู่ ยังได้แต่ยังได้ห uh, ่ออยู <S <S ่มันซื้อมาเพราะเป็นยังห่อหน่อยเลยนะซื้อมาเถอี่ห่หาห่อแม่กินบับกินบัท่านกาดปรุงใไห้คกินบัท่านว่ามันมันประชุมหมัดปัญญายิงงัวยิหงัวตัวมันห่อมาทานเราะท่านจะกินไหมก็บนเนบนนองคว่ำบ่ยิหัวบัด้วยสี่โม เขาใหญ่สั่มเลยขาหมูคือว่านุ่มรักความแบบซื้อมาให้ตอนสิเปรนหานพวกพื้นซื้อมาให้แม่ของของวัญคิดจะมาปีใหม่ไปแล้วซื้อปอดได้ไหมโอกาสจะซื้อลองจะซื้อให้ลองซื้อให,หายกับหัวหน้าดิ อ่าฝากเงินมาหลยยูโรคุณสื่อก็กินเห็นลองเลยชากระสือเบื่ลอดเลยเงินเงินเงินยูโรเนี่ยแข่งความเงินในเมกกาด้วยความไม่สนองเงินพาวเงินพาว ร้อยยูโรมาแตกเป็นเงินดอนเท่าไรลืมนะลูกบอกกันมาพันเจ็ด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 เจ็ดดอยบอดีพันเจ็ดเท่ากับโมอแล้วมันชสที่นั่งไงแต่บางอันเงินเงินในพันปลายนี่ได้แต่เจ็ดดอยคือว่าเงินน่ะดอนนี่นะตอนเปตนที่ไปตอนนั้นนะอืมไม่ได้หอก เจ็ดเงินเงินเงิน,น,นพันพันดอนแจกเงินยโรได้เจ็ดร้อยว่แม่ไปเนาะเงินยูโรเขาก็แข่งค่าเน,นี่ยชดไหมตอนกุ้งพี่หลงใช้้ายกัไดัก็รอ่ชงนึงเลย กุ้งนันคู่เบมือนคู่ทิตไปนามากินแต่ขนมปั้นอนไหนี่กุ้งเลอนะแซ่บเขมานเมากกินกระซัมนั่นนะม่ตัวเป็นหัวกระแห้งแซ่บมัน มีหลายคนนากแต่เขาเลือกยำมูมักลับไปกึ่งมือใช่ค <Ora Halo> oui, ือคือยำมันชอบเลยชอบเป็นมือหอมอือฮะกินน้อยหนึ่งพ่อเหรอนี่กินได้ยามนอนคนประหยัดอยังหรอประหยัดโปรยอ่าโบ่อิ่มบ่กินหลาย บ่มันประหยัดดอกก้องกินนะบุดอกครับมันบ่อยากกินจะได้จะหน่อยอยากได้ไม่อยากกระปุ่นเด้ดเลยนะอยากกระปุ่นพันขระปุ่นกับปลามาพันเหมือนาาอ,นะอ่ะทำหมักปลากระพงอันนินบ่อยา,ากคิว้วห็นตึกตัวใหม่ไทรอยู่เห็นเขามาโดน,นซีนมัน คืออันแบบเดียวกับปลาเขาต้มเนี่ยนะพ่อแม่พี่น้องกินนอกนอกกินตัวไม้เขาเอามาเอามากินตัว,ตวไม้<ห>ก็ไป,<ะ>ไปกินได้พอดีดาพ่อ <c oughs> สิ้นเขาไอ้ซอยอยู่ตัวนั้นแซ่บแล้ววันวจะจุ๋ยนะยูพอด,ดีดาเนี่ยตึกตึกคือมาดินโดดด,ด้วยนะไงไปสก้อน,นเ,น,เ,เน,นี่ยวะไปจะไปจะไปเติมจั๊กเนี่ยวะก็ข่าวทับบาไย่างนี่ยังเคยจ่าไปทุกทิศทุกมือโบว์เองถูกทิศทุกมือถูกมือ เป็นซอกเป็นซอกคนพ่นอ,มอแม่เลยเนาะจุดจุดเอามาขายเนาะผ้านั้นขายเผาจะได้เผาเผาระดับพอดึง,ดงม,งง <ๆ S 1> มงนั้นมันกระลำเอาปนอานไงเขาขายอยูตอ่ตลาดจะเผาสามสี่ดอน,ออนอเอามาขายที่เอ็นพีเซอร์บ็อกไงหน่อยเนาะขายให้ประเพืีขเขาก็ไปขายต่อนตรงนัดชิบตรงนัดชิบ โบเมนโบเมนเผาแล้วดอดนน้อท,ทุกนะซิบจะจะมีแจ็คเผาช่วงนี้นใหญ่เงีไปไปปอดพี่สาว<ม>โอเคพี่น้องอยู่ดีมีแห้งพี่น้องเอ,อ้ยอย่าดื่มอันไอปีนี้เยือกพี่น้องไ้โชกไงมันด้วยพี่น้องปีใหม่มา,า่อไหอยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้แมแข็งให้ลำห้ด้วยพี่น้องไปใช้มาใช้กะ ตลอดปลอดภัยแล้วพี่น้องเด้อวายู่ายยุกายยุสักกะขึ้นอย่างกันยือการนั่นน้อห้ามขับรถขับรางก่บแม่พี่น้องต้องชุมเซงกันกันตะวันระวังพี่น้องไปตำรวจกำลังคนนอยู่ดีกันในซานเขาเนาะเราต้องไปบนอื่นขินเมาเราต้องขับก่บแม่พี่น้องปีใหม่หน่อแดดมาพี่น้องอยู่ดีมีแหงเบิดจุกหูจุกคนดุกดุกระดันเพื่อนพวงมูกูว่าจุกหูจุกคนแล้วพี่น้องเด้อวอยูุ่กาอยู่ไกกะยากันนาดอกกันนาดาอเมริกาด้วยว่า ไก่ลาวกันดียูดีเม่เบิรตทุกคนทุกคนไปหัวตัวดีบาย